น้ำอัญชันสองขวด ต้มน้ำอัญชัน นี่ มีคนซื้ออันนี้มาให้ ลูกชิดด้วย น้ำอัญชันที่ต้ม สองขวดน่ะ ให้ไป ให้ไปเฉยๆ แต่ก็ได้อันนี้มาเย็นชื่นใจ คนแก่แบ่งปัน คนที่มีเขามีรายได้นะ เขาก็จะ คิดถึง เราให้โดยที่ไม่คิดอะไร เขาก็จะมีน้ำใจกับเรา เราก็ให้ อันตรายมากๆเลยตรงนี้ จะทำที่ใหม่แล้วนะจ๊ะ อันนี้นี่นี่เขาทิ้ง เขาไม่รู้จะทิ้งไว้ที่ไหน แต่อันนู้นเราไม่ได้ทิ้งนะกระมังมันกิ้งไป เดี๋ยวจะทำได้ที่นอนแล้วจ้ะ <laughs> เหยียดขา